สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเอกพารวยครับ อินทผลัมนะครับพืชเศรษฐกิจแล้วก็ผลผลิตที่ออกอยู่ในขณะนี้นะครับ จะมีความแตกต่างนะครับที่อยู่ในมือข้างซ้ายผมนะครับก็คือ เป็น อินทผลัม นะครับ เพาะจากเนื้อเยื่อนะครับทานผลสดเหมือนกันนะครับแต่ส่วนที่อยู่ที่ต้นนะครับอันนี้ก็เป็นการปลูกจาก เพาะเมล็ดนะครับพันธุ์บาฮีเหมือนกันนะครับก็จะมีความแตกต่างนะครับว่าแตกต่างกันเรื่องของอะไรหนึ่งนะครับ รสชาติ มันมีความแตกต่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างที่ ที่อยู่ในมือผมนะครับที่ผมไปไปดูของการปลูกนะครับที่อยุธยามานะครับว่าเนี่ยนะครับรสชาติเราชิมแล้ว มันจะมีความหวาน นะครับ การเพาะแบบเลี้ยงแบบเนื้อเยื่อเนี่ยประโยชน์ของเขาว่าในลูกนะครับมันจะมี สีเดียวกันหมด นะครับสีใกล้เคียงกันหมดทั้งทั้งเครือทั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรสชาติมันก็จะเป็นหวานกรอบนะครับ อันนี้หวานนะครับแต่ว่า ผมอยากให้มาลองชิมนะครับต้องลองชิมลองซื้อไปชิมดูนะครับว่ามันมีความแตกต่างไหมนะครับตอนนี้ก็ขายไม่แพงด้วยแล้วก็ส่งถึงบ้านนะครับแล้วก็จ่ายเงินปลายทางนะครับหนึ่งโลตอนนี้ที่เราขายอยู่หกร้อยบาทนะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งนะครับถ้ากล่องห้าร้อยกรัมนะครับก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับส่งถึงบ้านเลยลองชิมดู ที่ส่งไปให้ก็คือ เป็นเพาะเนื้อเยื่อนะครับรสชาติจะหวานกรอบแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวผมลองชิมจากต้นอันนี้จากต้นเหมือนกันนะนะครับลูกเหลืองสุกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเหมือนกันเลยนะครับ เวลากินก็คืออย่างที่เรารู้อยู่แล้วก็คือกัดตามขวางตามขวางคืออะไรครับก็เฉลี่ยความขวาดนะครับแต่ถ้าว่าจะรู้ว่ามันขวาดมากน้อยแค่ไหนก็คือกัดข้างกัดมันครึ่งหนึ่งเลยนะครับอ่านี้ผมชิมลองเฉลี่ยดูนะครับว่ามันขวาดหรือมันหวานนะครับอันนี้เพาะจากเมล็ดนะนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับลืมบอกไปว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับอ่า เฮ้ยครับ ความกรอบไหม มันกรอบอยู่ แต่เนื้อมันจะหนานะครับ พอผมเคี้ยวไปนิดเดียวเนี่ย ก็ มันความหวานมันออกมาเยอะมาก นี่คือความแตกต่างของการปลูกเพาะเมล็ดกับเนื้อเยื่อแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมมาชิมก่อนใครอยากชิมเพาะเมล็ดที่มันออกมาแล้ว <laughs> ผมจะส่งไปให้ชิมนะครับหรือใครปลูกอยู่ก็ส่งมาเดี๋ยวผมจะส่งให้ใครอยากชิมแบบเพาะเมล็ดว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนนะครับแต่เมื่อวานนี้ผมก็เจอที่คนปลูกเพาะเมล็ดรสชาติดีนะครับแต่มันไม่ได้เสมอไปแบบนั้นนะครับมันไม่นิ่งไงครับ บางสวน มีเพาะเมล็ดสิบต้นมันอาจจะกินได้ต้นหนึ่งที่เหลือมันจะเป็นรสชาติแบบนี้หมดนะครับเนี่ยอยากให้ลองไม่ใช่ว่า ของที่ราคาถูกและรสชาติมันจะได้เสมอไปไม่แน่นอนนะครับแต่บาฮีที่เพาะจากเนื้อเยื่อนะครับรสชาติเขาจะโอเคหมดนะครับอันนี้ลองมาแล้วพิสูจน์แล้วแล้วก็ผลผลิตออกสู่เนี่ยประเทศไทยปีนี้เยอะมากนะครับและส่วนเอ่อเรื่องของราคาเนี่ยมันมีความแตกต่างเนื่องจากคุณภาพแต่ละที่การดูแลไม่เหมือนกันนะครับบางแห่งขายโลละ หนึ่งพัน บาทก็มีคนซื้อคนจองนะครับโลละเจ็ดร้อยก็มีนะครับแปดร้อยก็มีมันมีความหลากหลายนะครับสนใจแบบไหนก็แล้วแต่ท่านสะดวกอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนก็ลองไปดูนะครับว่าสวนใกล้บ้านเป็นแบบไหนนะครับว่าเฮ้ยเขาปลูกแบบเนื้อเยื่อหรือเพาะเมล็ดแต่ถ้าเกิดจะสั่งซื้อนะครับ ผ่านทางไปรษณีย์จะส่งถึงบ้านเนี่ยย้ำกับเขาก่อนผมขอบาฮีเพาะเนื้อเยื่อนะไม่ใช่เอาเพาะเมล็ดส่งให้ผมนะนะครับคนขายก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยแล้วเราก็ต้องถามให้ชัดเจนด้วยนะครับอย่าไปเห็นว่าเฮ้ย ทำไมเขาขายถูกจังนะครับและเดี๋ยวได้แบบเพาะเมล็ดมากินรสชาติจะแบบนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับก็ซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับว่าอันไหนเขาน่าเชื่อถือเขาหลอกเราหรือเปล่านะครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับกับเทศกาลเดินสายชิมนะครับ เรื่องของสารเคมีตกค้างเป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกหนึ่งเรื่องนะครับการทานอินทผลัมนะครับเรามั่นใจแค่ไหนว่าสวนที่ขายให้เราอ่ะ เขาใช้เคมีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาซื้อไปเสร็จแล้วนะครับผมว่าน่าจะทำการล้างนะครับโดยวิธีการล้างของ เขาใช้อะไรผงถ่านนะครับ ล้างหน่อยแช่หน่อยแล้วค่อยใส่ตู้เย็นไว้นะครับมันจะได้ช่วยถ้าเกิดมีสารเคมีตกค้างก็จะได้ช่วยให้มันลดปริมาณลงนะครับถ้าสวนไหนเขาใช้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับแต่ว่าก่อนจะทานอย่างต่อเนื่องมั่นใจก็คือทำความสะอาดนะครับให้มัน มีสารเคมีลดน้อยลงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ติดตามชมนะครับว่าผมจะไปชิมสวนที่ไหนบ้างสวนไหนอร่อยหรือว่าไงก็ติดต่อมานะครับนะครับลองไปชิมให้แล้วมาเผยแพร่ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแล้วก็ติดตามชมนะครับกับรายการเป็นเอกพารวยครับ